ครับผมอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนน LG มุ่งหน้าตลาดนัดคลองก่ำครับผม ตำบลตะสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับเป็นรถจักรยานยนต์ทั้งหมด5คันนะครับบาดเจ็บสาหัสชาย1รายอาการสาหัสครับนะครับขาเกือบขาดเลยนะครับผม นี่ครับ จักรยานยนต์ทั้งหมด5คันนะครับแล้วก็รถยนต์กระบะนะครับที่อยู่ฝั่งนู้นเป็นอิซูซุ4ประตูสีขาวนะครับที่จอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ครับก็เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับผมนะครับให้พี่ผู้ชายได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนขอบคุณพี่น้อง ที่อยู่ในตลาดหรือพี่ๆกู้ภัยปลวกแดงนะครับที่เข้าทำการช่วยเหลืออุบัติเหตุนะครับตอนนี้ พี่ผู้ชายที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงโรงพยาบาลปลวกแดงแล้วนะครับผมถึงโรงพยาบาลปลวกแดงแล้ว
นี่ของจอห์นปีนะ
นี่ครับ กับรถยนต์กระบะคันนี้นะครับคันนี้นะ นู่นครับ เป็นกระบะอีซูซุ4ประตูสีขาวนะครับผู้ขับขี่ไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับผมแต่รถจักรยานยนต์สาหัสครับรถจักรยานยนต์สาหัสเลยนะครับ ครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้หายไวๆนะพี่นะ สวัสดีครับ